ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดตอนนี้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นน้ำเหนือไหลมาแล้วท่วมเอ่อท่วมสามจังหวัดของพระนครศรีอยุธยานะคะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าวัดชัยวัฒนารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรืออีกประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็จะล้นแนวตลิ่งเข้าท่วมสันเขื่อนด้านหน้าวัดชัยวัฒนารามส่วนน้ำในคลองบางหลวงซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอ่างทองขณะนี้ชาวบ้านริมคลองต้องขนย้ายสิ่งของหนีน้ำอีกครั้งหลังจากระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและทำให้สวนกล้วยหอมตลอดแนวสองฝั่งถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกสำหรับพื้นที่อำเภอเสนาและอำเภอผักไห่ซึ่งมีแม่น้ำน้อยไหลผ่านนั้นพบว่าชาวบ้านบางส่วนเริ่มขนย้ายสิ่งของมาไว้ริมถนนชั่วคราวเนื่องจากน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูงขึ้นด้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินในสามอำเภอประกอบด้วยอำเภอบางปะอิน บางไทร และพระนครศรีอยุธยา
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครสวรรค์น้ำจากจังหวัดทางภาคเหนือได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านปากคลองตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงชาวบ้านต้องอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านและต้องใช้เรือพายสัญจรไปมาเท่านั้นซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดไหลรวมกันระหว่างแม่น้ำยมและแม่น้ำน่านจากจังหวัดพิจิตรขณะที่ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจที่สิบที่สามสิบหกอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกันนำร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมดินโคลนถล่มที่บ้านปู่ทาตำบลแม่สามแลบอำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาเรียงไว้หลังจากค้นหาผู้เสียชีวิตได้ครบเจ็ดรายจากนั้นจึงร่วมกับราษฎรทำการเผาศพรวมทีเดียวทั้งเจ็ดรายเนื่องจากสภาพพื้นที่ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยดินโคลนการเดินทางไปมาค่อนข้างลำบากซึ่งการปฏิบัติหน้าที่ของทหารในขณะนี้ต้องใช้เรือหางยาวติดธงชาติไทยล่องตามลำน้ำเมยไปยังแม่น้ำสารวินเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้เพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น
ด้านนายปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ลงพื้นที่อำเภอบางระกำติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดและได้ลงไปช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวในน้ำที่ท่วมสูงระดับเอวโดยได้ประกาศเตือนให้ชาวนาอำเภอบางระกำเร่งเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเพราะระดับน้ำจะท่วมสูงขึ้นอีกอย่างน้อยหนึ่งเมตรในหนึ่งสัปดาห์และขยายวงกว้างพร้อมทั้งชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ริมน้ำแม่ยมแม่น้ำยมให้ขนย้ายขึ้นมาพักอาศัยบนที่สูงเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมค่ะดูทางอีสานนะคะมุกดาหารมีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนราษฎรในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มระดับสูงขึ้นถึง สิบสองเมตร ห้าสิบสี่ เซนติเมตรเกินจากจุดวิกฤตและเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านบริเวณชั้นใต้ดินตลาดอินโดจีนตลอดจนบริเวณบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ริมตลิ่งแม่น้ำโขงแล้วเช่นกัน
จังหวัดอยุธยานะคะถือว่าเป็นจุดรับน้ำและที่สำคัญก็คือว่าเคยได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วนะคะช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเราถึงการเตรียมความพร้อมที่นั่นค่ะคุณสุภาวดีหมื่นเจริญรายงานจากเขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ ปริมาณน้ำในเขื่อนพระรามหกแห่งนี้ค่ะ ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับปกตินะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ เมตรต่อระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ ซึ่งถือว่ายังคงเป็นระดับน้ำที่มีปริมาณไม่มากนัก แล้วก็ยังไม่ส่งผลกระทบที่จะทำให้น้ำนั้นเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าเรือแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนายนิรันดร์ มะคำไก่ผู้อำนวยการสำนักชลประทานป่าสักใต้ก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมร่วมกับกรมชลประทานค่ะ เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็โดยมีการสรุปสถานการณ์น้ำค่ะ ที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ซึ่งล่าสุดนี้ก็พบว่าเอ่อปริมาณน้ำจากทั้งแม่น้ำปิง วังยมน่านก็ได้ไหลเข้ามายังบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณปริมาณน้ำในจุดถึงสูงสูงสุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ ที่ยังไม่ส่งผลกระทบให้น้ำนั้นเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะตอนนี้ทางทางจังหวัดเองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีการเตรียมการป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโบราณสถานยังไงบ้างคะ
เอ่อในการเตรียมความพร้อมนะคะ ทางเอ่อนายนิรันดร์เองก็ยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนี้นั้นอาจจะมีความรุนแรงเมื่อเทียบเท่ากับปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ซึ่งในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังนั้นก็คือปลายเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งระดับน้ำในเขื่อนพระรามหกแห่งนี้นั้นจะสามารถเก็บกักน้ำได้ปริมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ซึ่งหากพบว่าเอ่อน้ำในเขื่อนพระรามหกมีปริมาณ แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทางเขื่อนเองนั้นก็จะรีบเร่งระบายน้ำโดยการยกบานพ้นน้ำเพื่อผันน้ำเข้าคลองต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นมาตรการที่จะบรรเทาไม่ให้น้ำนั้นเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าเรือค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนที่ผ่านมาอีก สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำคงจะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนค่ะ เนื่องจากว่าในปีนี้นั้นเอ่อทางประเทศไทยเองนั้นก็ได้เจอมรสุมถึงสองลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทางเจ้าที่ของสำนักชลประทานเองเนี่ยก็ได้เฝ้าระวังแล้วก็เอ่อดูแลปริมาณน้ำสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับบ้านเรือนประชาชนพี่น้องประชาชนล่ะคะมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
ในขณะที่บ้านเรือนประชาชนจากการที่เมื่อสักครู่ได้ขับผ่านเส้นทางมานะคะ ก็พบว่าประชาชนบางส่วนนั้นก็เริ่มที่จะนำไม้ต่างๆ เพื่อที่จะมาหนุนของเพื่อจะหนีพ้นน้ำค่ะ ซึ่งล่าสุดเองทางสำนักชลประทานก็ได้มีการประกาศเตือนให้ประชาชนนั้นเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะคุณสุภาวดีค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณสุภาวดีหมิ่นเจริญนะคะ รายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งก็เป็นจังหวัดที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบไปแล้ว สาม อำเภอ แล้วก็ประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้วทั้ง สามอำเภอนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอีก สี่ อำเภอด้วยกันสำหรับพระนครศรีอยุธยาที่ต้องน่าเป็นห่วงในขณะนี้ค่ะ
ค่ะ